เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณชนครับคุณผู้ฟังชนชอช้างลอลิงชลบุรีนั่นแหละครับ เรื่องที่คุณชนเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้มันเป็นเรื่องในตอนที่เขารับงานเหมาก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์หลังหนึ่งมันเป็นอาคารใหม่ของโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการใช่แล้วครับคุณผู้ฟังคุณชนก็เป็นผู้รับเหมา ต่อเติมสร้างบ้านสร้างอาคารทำได้หมดเลยครับซึ่งประสบการณ์การทำงานของคุณชนในสายงานนี้เขาก็มีมาไม่ต่ำกว่า20ปีแล้วทำตั้งแต่เขาหนุ่มๆเลยด้วย ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้มันคือโรงแรมที่เขาจ้างงานคุณชนเขาต้องการจะปรับพื้นที่ด้านหลังโรงแรมที่เขาซื้อมาใหม่ครับทำเป็นอาคารอเนกประสงค์เล็กๆที่มันสามารถใช้จัดงานแต่งงานจัดงานสัมมนาอะไรทำนองนั้น พอเข้าใจแปลนไหมครับคุณผู้ฟังผมอยากให้คุณผู้ฟังคิดภาพตามแบบนี้คือด้านหน้าเนี่ยมันเป็นโรงแรมปกติธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละครับส่วนพื้นที่ด้านหลังของโรงแรมที่กำลังจะสร้างอาคารเนี่ยตรงนั้นทางโรงแรมเพิ่งจะซื้อที่ดินใหม่มา แล้วไอ้ที่ดินที่ซื้อมาใหม่มันดันไม่ได้เป็นที่ดินเปล่าๆไม่ได้เป็นที่ดินโล่งๆมันเป็นที่ดินที่มีบ้านร้างเก่าอยู่ในนั้นรอบบ้านมันจะเป็นป่ารกๆครับรกแบบรกจริงจังเลยล่ะ ซึ่งการสร้างอะไรขึ้นมาใหม่ในพื้นที่เดิมที่มันมีสิ่งก่อสร้างอยู่แล้วมันจะยากมากเลยครับพูดง่ายๆก็คือต้องทุบของเก่าออกก่อนและขั้นตอนเนี่ยมันก็จะวุ่นวายมาก แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าทางโรงแรมเขาจะเคลียร์ให้ แต่ถึงจะเคลียร์ให้คุณชนที่จะต้องทำงานต่อจากบริษัทที่เขาทุบบ้านร้างเนี่ยเขาก็ต้องเข้ามาดูตลอดเลยครับเพราะว่าถ้าหากเขาเก็บงานไม่เรียบร้อยความซวยก็จะตกมาอยู่ที่คุณชนเพราะว่าคุณชนจะต้องก่อสร้างทับโครงสร้างเดิมของบ้านร้างหลายเรื่องมากเลยครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีดีเทลเล็กๆหลายเรื่องมากเลยครับคุณผู้ฟังถ้าหากว่าคุณรู้เรื่องงานก่อสร้างก็น่าจะรู้ดีมันจะมีทั้งเรื่องเสาเข็มทั้งเรื่อง footing ทั้งเรื่องคานบ้านที่ถูกหล่อฝังอยู่ในดินเยอะแยะมากมายไปหมดเลยเพราะฉะนั้นตอนที่เขามาทุบบ้านร้างหรือว่ามาเคลียร์โครงสร้างของบ้านหลังนั้นคุณชนเองจะต้องอยู่ด้วยแล้วก็คอยดูว่าเขามาเก็บงานเรียบร้อยหรือเปล่าซึ่งไม่ให้งานที่ว่าเนี่ยมันค้างมาถึงตัวคุณชนเอง แล้วมันก็มีอยู่วันหนึ่งครับรู้สึกว่ามันจะเป็นวันที่2ของการรื้อบ้านร้างหลังนั้นนั่นแหละคุณผู้ฟังอาจจะพอคิดภาพตามได้ครับว่าการรื้ออาคารเนี่ยมันจะค่อนข้างอันตรายเนาะยิ่งเป็นอาคารที่ทำมาจากคอนกรีตหน้างานในวันนั้นครับทุกคนที่เกี่ยวข้องเขาก็มายืนดูการรื้ออยู่ห่างๆคอยสังเกตการการรื้อโครงสร้าง ทีนี้ไอตอนที่รถแบ็คโฮมันกำลังโยกตัวแล้วก็ผลักกำแพงอยู่อยู่ๆคนขับรถเขาก็หยุดแล้วก็ชะโงกหัวออกมาจากรถพร้อมกับตะโกนไปยังบ้านร้างหลังนั้นเสียงดังว่า คนตรงนั้นออกไปก่อนเลยครับออกไปไกลๆเลยตรงนั้นมันอันตรายนะ ในตอนที่คุณชนได้ยินสิ่งที่คนขับแบ็คโฮตะโกนพูดตัวเขาเองก็งงมากเลยครับเพราะว่าทุกคนที่มาด้วยกับคุณชนรวมถึงคนจากบริษัทที่เขารับรื้ออาคารก็มายืนอยู่ตรงจุด safety กันหมดแล้วคนขับรถแบ็คโฮเขาเห็นอะไรในบ้านร้าง และสักแป๊บหนึ่งครับพี่หัวหน้างานหรือว่าพี่โฟร์แมนของบริษัทรื้ออาคารที่ยืนอยู่ตรงจุด safety กับคุณชนพี่เขาก็ได้รับวอจากวิทยุสื่อสารที่เหน็บอยู่ข้างเอวเป็นวอจากคนขับรถแบ็คโฮคันนั้นนั่นแหละครับคุณผู้ฟังคนขับรถแบ็คโฮเขาวอมาหาพี่หัวหน้าเขาว่า พี่ให้คนมาดูในบ้านหน่อย เมื่อกี้ผมเห็นคนเดินไปเดินมาอยู่หลังกำแพง พอสิ้นเสียงวอคุณชนกับพี่โฟร์แมนก็หันหน้ามามองกันเลยเพราะว่าต่างคนต่างรู้ดีครับว่าตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะไม่มีคนหรอก เพราะว่าคนดีๆที่ไหนเขาจะไปเดินป้วนเปี้ยนอยู่ตอนทุบบ้านซึ่งหลังจากที่ได้ยินเสียงวอแบบนั้นพี่โฟร์แมนเขาก็สั่งให้ลูกน้องเขาเดินเข้าไปดูในบ้านอีกครั้งคือส่งคนไป recheck ครับว่าในบ้านมันไม่เหลือคนอยู่แล้วจริงๆใช่ไหมและหลังจากนั้นไม่ถึง10นาทีลูกน้องของพี่โฟร์แมนคนนั้นเขาก็วิ่งกลับมารายงานเขาบอกว่าในบ้านร้างน่ะไม่มีคนแต่มันมีรูปหน้าศพของผู้หญิงคนหนึ่งกับเด็กอีกคนหนึ่งที่ยังไม่ได้ถูกปลดออกจากผนัง คราวนี้ก็เป็นเรื่องเลยครับรูปหน้าศพของญาติใครก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้เลยว่าเจ้าของบ้านคนเก่าทำไมเขาไม่ยอมเอารูปหน้าศพไปด้วย ซึ่งจะว่าไปแล้วเรื่องพวกนี้ซัพพลายเออร์อย่างพวกคุณชนก็ตัดสินใจไม่ได้หรอกครับตัดสินใจไม่ได้แล้วก็เคลียร์กันไม่ได้ จนคุณชนถึงขั้นต้องโทรกลับไปยังโรงแรมที่จ้างพวกคุณชนมาแล้วก็ให้ผู้จัดการโรงแรมประสานงานติดต่อญาติของเจ้าของรูปหน้าศพครับประมาณว่าติดต่อขอให้ญาติหรือว่าเจ้าของบ้านเนี่ยมาเอารูปญาติตัวเองกลับไป แต่หลังจากนั้นไม่นานคำตอบที่คุณชนกับพี่โฟร์แมนได้รับจากผู้จัดการโรงแรมก็คือ ญาติเจ้าของรูปหรือว่าเจ้าของบ้านคนเก่าที่ขายบ้านร้างให้โรงแรมเขาบอกว่าให้เอารูปหน้าศพของทั้งสองคนเผาทิ้งไปได้เลยเพราะว่าตัวเขาเองไม่สะดวกกลับมาเอา แล้วแบบนั้นใครจะไปทำล่ะครับคุณผู้ฟังผู้จัดการโรงแรมเขาก็ไม่ยอมทำด้วยเขาบอกว่าห้ามเอากลับเข้ามาที่นี่เด็ดขาดแล้วก็ห้ามเอากลับเข้าไปในโรงแรมเขาด้วยผู้จัดการเขาให้คุณชนกับพี่โฟร์แมนจัดการเคลียร์หน้างานตามที่ได้รับมอบหมายคำสั่งแบบนั้นมันรวมถึงการเผารูปหน้าศพสองรูปนี้ด้วยครับผู้จัดการเขาถือว่าเป็นหนึ่งในงานเคลียร์หน้างาน ซึ่งถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะครับคุณผู้ฟังใครมันจะไปทำลงคือมันเป็นรูปหน้าศพของใครที่ไหนก็ไม่รู้ญาติตัวเองก็ไม่ใช่แถมวันมรณะในรูปก็ยังเป็นเมื่อสมัยเมื่อ20ปีก่อนคือเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่คุณชนเลยก็ว่าได้คุณชนกับพี่โฟร์แมนก็เลยหาทางออกร่วมกันโดยการที่ตัดสินใจไม่เผาครับแล้วก็เอารูปทั้งสองคนเนี่ยไปวางใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างบ้านร้างแทน และหลังจากนั้นเวลามันก็ผ่านไปประมาณ3วันครับหลังจากที่บริษัทรื้ออาคารเขาก็เคลียร์พื้นที่หน้างานให้เรียบร้อยหมด และหลังจากงานเคลียร์จบครับทีนี้ก็ถึงคิวของคุณชนแล้วจำได้ครับว่าวันนั้นคุณชนมาวัดตำแหน่งของเสาเข็มกับลูกน้อง วัดกันตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วก็รอเสาเข็มมาส่งที่หน้างานจนค่ำ รู้สึกว่าตอนนั้นมันน่าจะประมาณทุ่มเศษๆเท่านั้นครับหลังจากที่เสาเข็มมาส่งปุ๊บคุณชนก็ตั้งใจจะจบงานวันนั้นแล้วก็ขับรถกลับบ้าน แล้วในตอนที่ขึ้นมาบนรถยนต์ของตัวเองแล้วก็กำลังสตาร์ทบังเอิญครับว่าตำแหน่งที่รถคุณชนจอดอยู่หน้ารถเนี่ยมันดันหันหน้าไปทางที่ต้นไม้ใหญ่ข้างที่ดินของบ้านร้างต้นเดียวกันกับที่คุณชนเคยเอารูปหน้าศพของคนสองคนในบ้านร้างไปวางทิ้งเอาไว้ ตอนที่ขึ้นรถมาปุ๊บคุณชนเองก็ก้มๆเงยๆสตาร์ทรถและในจังหวะที่เงยหน้าขึ้นมาตัวเขาดันเห็นว่าที่ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นมันมีผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งกำลังยืนจูงมือเด็กผู้ชายตัวเล็กๆแล้วก็จ้องมองคุณชนออกมาจากใต้ต้นไม้ใหญ่ ในตอนนั้นเห็นไม่ชัดนะครับแต่ว่าคุณชนมั่นใจว่าเป็นคนแน่แล้วที่เห็นไม่ชัดมันก็เป็นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันค่ำแล้วฟ้ามันมืดแถมฟิล์มหน้ารถมันก็ยังดำอีก ในตอนที่คุณชนเห็นตัวเขาก็ตกใจจนสะดุ้งเลยรีบลดกระจกลงแล้วก็ชะโงกออกไปมองที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แต่พอชะโงกหัวออกไปผู้หญิงกับเด็กสองคนนั้นก็ดันหายไปจากใต้ต้นไม้ซะแล้ว มันเห็นเพียงแค่รูปหน้าศพเก่าๆที่วางอยู่ตรงพื้นใต้ต้นไม้พร้อมกับเสียงฟ้าร้องลั่นเหมือนกับว่าฝนกำลังจะตก และหลังจากวันนั้นครับเวลามันก็ผ่านไปอีกหลายวันจากหลายวันเป็นหลายสัปดาห์แล้วก็หลายเดือนตามลำดับ ซึ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดนี้คุณชนเองก็ได้ยินเรื่องที่ลูกน้องเล่าให้ฟังอยู่เสมอเพราะว่าการทำงานรับเหมาแบบนี้ครับคุณผู้ฟังคุณชนจำเป็นจะต้องให้ลูกน้องสร้างแคมป์งานอยู่ในพื้นที่เลยจะได้สะดวกต่อการทำงานเวลาคนงานเขาตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเขาก็จะเริ่มงานได้ทันทีจะไม่เสียเวลาเดินทางไปมาหน้างานอีก และเรื่องที่คุณชนได้ยินจากลูกน้องตลอดการทำงานมันก็มีหลายเรื่องมากเลยครับ ซึ่งลูกน้องของคุณชนเขาก็บอกว่าบางวันเขาก็จะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินจูงมือเด็กเดินไปเดินมาอยู่ในไซต์งานและพอลูกน้องคุณชนเห็นแล้วก็ตั้งใจจะไปบอกเขาดีๆตั้งใจจะไปบอกเขาครับว่าพื้นที่ตรงนี้ห้ามเข้าเพราะว่ามันมีการก่อสร้างมันมีอันตรายอยู่ในนี้แต่พอเดินเข้าไปผู้หญิงกับเด็กก็ดันหายตัวไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เหมือนกับว่าเขาเดินไวแล้วก็หายวับเข้าไปมุมไหนสักมุมของพื้นที่ก่อสร้าง แล้วอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องเด็กในแคมป์งานคือในแคมป์งานก่อสร้างมันจะมีเด็กๆครับคุณผู้ฟังเป็นเด็กน้อยที่เป็นลูกของคนงานเป็นลูกของลูกน้องคุณชนแถมแคมป์งานนี้เนี่ยก็จะมีเด็กถึง3คน แล้วคุณผู้ฟังเคยได้ยินคำนี้หรือเปล่า คำว่าเด็กมันไม่โกหก นั่นแหละครับประเด็นเลยเพราะว่าในตอนที่เด็กๆวิ่งเล่นกันอยู่ๆน้องก็วิ่งกลับมาหาพ่อแม่ตัวเองที่กำลังทำงานอยู่พร้อมกับบอกพ่อแม่ตัวเองไปว่า มีอะไรกินไหมจะขอไปให้เพื่อนหน่อย พ่อแม่ของน้องๆเขาก็งงนะสิครับพอลูกตัวเองพูดแบบนั้นที่งงเนี่ยมันเป็นเพราะว่าทางแคมป์งานมีลูกคนงานอยู่3คนแถมทุกคนก็ยังรู้จักกันหมดเด็กทุกคนกินข้าวพร้อมกันทุกเช้าและจะเอาขนมหรือว่าเอาข้าวที่ไหนไปให้เพื่อนอีก และพอพ่อแม่ของน้องถามไปครับน้องเขาก็บอกว่าเอาไปให้เพื่อนใหม่เพื่อนหิวข้าวแล้วก็รออยู่ใต้ต้นไม้ ซึ่งพอน้องๆพาพ่อแม่ตัวเองไปดูปรากฏว่าต้นไม้ต้นนั้นแหละครับคุณผู้ฟังต้นที่คุณชนเอารูปหน้าศพไปวาง และพอพ่อแม่ของน้องๆเห็นทีนี้พ่อแม่เขาก็อุ้มลูกตัวเองหนีกลับแคมป์งานกันหมดเลย สั่งห้ามลูกตัวเองว่าอย่าออกไปเล่นนอกแคมป์งานอีกคือพ่อแม่ของน้องๆเขามั่นใจนะครับว่าลูกๆของเขาเนี่ยต้องเจอผีแน่เป็นผีเด็กคนเดียวกันกับรูปหน้าศพใต้ต้นไม้ใหญ่ เด็กคนนั้นเขาต้องมาขอส่วนบุญหรือไม่ก็ต้องการอะไรสักอย่างจากพวกเด็กน้อยในแคมป์งานซึ่งดูจากรูปหน้าศพแล้วแล้วก็วันชาตะมรณะเนี่ย อายุของเด็กในรูปตอนเสียถ้าหากนับวันเดือนปีแล้วมันจะเป็นช่วงอายุเดียวกันกับเด็กๆในแคมป์งานก่อสร้างเลยครับคุณผู้ฟัง และเพราะเหตุผลนี้แหละไม่น่าล่ะน้องๆก็ถึงเรียกเด็กผีว่าเพื่อนใหม่ หลังจากนั้นเวลามันก็ผ่านไปจนกระทั่งงานก่อสร้างเนี่ยมันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ ในวันที่ส่งมอบงานคุณชนเองก็จะพาลูกค้าของโรงแรมเนี่ยเดินดูแล้วก็ตรวจงานไปพร้อมกับบริษัทตรวจบ้านตรวจอาคาร ซึ่งทุกอย่างมันก็เรียบร้อยดีครับคุณผู้ฟังไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแม้แต่น้อยมีแต่เพียงการแก้งานเล็กน้อยเท่านั้น และในวันนั้นหลังจากที่คุณชนส่งมอบงานเรียบร้อยแล้วก่อนกลับออกจากอาคารที่ตัวเองสร้างคุณชนนั้นปวดท้องหนักครับแล้วก็ต้องการจะเข้าห้องน้ำและมันก็เป็นการประเดิมการเข้าห้องน้ำครั้งแรกของอาคารเลยด้วย ซึ่งห้องน้ำของอาคารแห่งนี้ที่คุณชนก่อสร้างมาคือมันจะคล้ายกับห้องน้ำในห้างสรรพสินค้าครับคุณผู้ฟังเวลาเปิดประตูเข้าไปก็จะเจอห้องน้ำแยก5ห้องห้องทั้งหมดจะอยู่ทางซ้ายและก็จะมีกระจกบานใหญ่รวมถึงอ่างล้างหน้าอยู่ทางด้านขวาซึ่งคุณชนเองก็เลือกประเดิมเข้าห้องด้านในสุดเลย ซึ่งหลังจากที่ตัวเขาทำธุระเสร็จแล้วก็กดน้ำที่ชักโครก ปกติแล้วเสียงน้ำจากชักโครกมันควรจะดังแค่ครั้งเดียวควรจะดังแค่ครั้งเดียวจากโถที่คุณชนกดใช่ไหมล่ะ แต่นี่ไม่ใช่เลยครับพอคุณชนกดน้ำปุ๊บเสียงชักโครกมันดันดังออกมาจากห้องน้ำห้องอื่นๆทีละห้อง มันเหมือนกับว่ามีคนกดน้ำตามคุณชนเหมือนกับว่าห้องน้ำทุกห้องในห้องน้ำผู้ชายแห่งนี้มันมีคนกำลังใช้อยู่ คุณชนเหลือบไปมองดูที่ช่องว่างด้านล่างแล้วก็เห็นเงาของคนกำลังขยับอยู่ในห้องน้ำห้องข้างๆเหมือนกับว่าห้องน้ำห้องข้างๆมันมีคนใช้อยู่ครับซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าตอนคุณชนเข้าห้องน้ำมาเนี่ยมีตัวเขาเองคนเดียวแถมอาคารแห่งนี้มันก็ยังไม่ได้เปิดใช้งานด้วยมันจะมีคนเดินเข้ามาใช้ห้องน้ำได้ยังไง แถมในตอนที่คุณชนทำธุระอยู่ตัวเขาเองก็ไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูห้องน้ำเลยด้วยซ้ำ ในตอนนั้นตัวคุณชนทำใจกล้าๆกลัวๆตัดสินใจเปิดประตูห้องน้ำออกไปจนเห็นเงาสะท้อนในกระจกตรงหน้าว่าประตูห้องน้ำทุกห้องเนี่ยมันถูกเปิดเอาไว้อยู่ไม่มีคนปิดไม่มีคนล็อก แล้วเมื่อกี้มันจะมีคนกดน้ำในชักโครกได้ยังไง คุณชนในตอนนั้นรวบรวมสติแล้วก็ค่อยๆก้าวขาออกจากห้องน้ำอย่างช้าๆซึ่งที่หางตาด้านขวาของเขาเนี่ยมันก็ดันเห็นว่าในห้องน้ำแต่ละห้องที่ตัวคุณชนเดินผ่านทุกห้องเลยมันมีคนอยู่ในนั้น คุณชนเดินผ่านห้องหนึ่งมันก็มีคนนั่งอยู่บนชักโครกบ้างเดินผ่านห้องหนึ่งมันก็มีคนยืนอยู่ตรงนั้นบ้าง จนท้ายที่สุดก่อนที่คุณชนจะเปิดประตูห้องน้ำออกไปคุณชนเห็นว่ามีเด็กคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนฉากกั้นห้องน้ำ ตัวเขาเองไม่ได้หันไปมองนะครับเห็นเพียงแค่จากหางตา คุณชนพยายามบังคับคอตัวเองไม่ให้ขยับค่อยๆเดินนิ่งๆเม้มปากจนถึงประตูห้องน้ำแล้วก็รีบวิ่งออกจากห้องน้ำไปเลย หลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งครับคุณชนก็มีเรื่องจำเป็นจะต้องกลับเข้ามาที่อาคารแห่งนี้ อาคารที่ตัวเองสร้างนั่นแหละครับเพราะว่าคุณชนเขาต้องเข้ามาเก็บงานที่หน้างานครับมันจะมีจุดที่ต้องแก้ไขเล็กน้อยอย่างเช่นผนังบ่มน้ำไม่ดีจนเกิดรอยแตกร้าวบ้างกระเบื้องบิ่นบ้าง ซึ่งงานพวกนี้ครับมันก็จะอยู่ในงานรับประกันเนาะตัวเขาก็เลยจำเป็นต้องเข้ามาแก้แต่การแก้แบบนี้เนี่ยใช้คนงานเพียงไม่กี่คนครับไม่ต้องให้ลูกน้องมานอนที่นี่แล้วขับรถไปส่งไปกลับเอา โดยในตอนที่มาถึงไซต์งานในครั้งที่2นี้ผู้จัดการโรงแรมเขาก็เป็นคนมาต้อนรับแล้วก็คอยสั่งงานคุณชน โดยก่อนที่ผู้จัดการเขาจะกลับเขาก็ถามคุณชนขึ้นมาว่า เออ จำรูปหน้าศพของบ้านร้างหลังนั้นได้ไหม คุณเอาไปเผาแล้วใช่หรือเปล่า พอผู้จัดการเขายิงคำถามมาแบบนั้นคุณชนเองก็เลยปฏิเสธไปบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้ยุ่งที่โฟร์แมนของบริษัทหรืออาคารเขาเป็นคนจัดการเขาเอาไปวางไว้ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างบ้านร้าง และนอกเหนือจากคำอธิบายเนี่ยคุณชนก็ถามกลับไปว่ามีอะไรหรือเปล่าคือตอบแล้วก็ถามกลับไปในเวลาเดียวกันซึ่งผู้จัดการเขาก็บอกครับว่ารปภ.เขาเคยมารายงานว่าเมื่อหลายวันก่อนรปภ.เขาเห็นเด็กวิ่งเข้ามาเล่นใกล้อาคารตอนกลางคืนพอรปภ.เขาวิ่งตามเด็กเข้าไปในอาคารปรากฏว่าอยู่ๆไฟในอาคารมันก็ติดติดดับดับ ติดติดดับดับแล้วก็สว่างวาบลงมาเฉพาะไฟดวงที่อยู่ตรงตำแหน่งกลางอาคารซึ่งใต้แสงไฟที่ติดเพียงดวงเดียวของในอาคารแห่งนั้นรปภ.เขาดันเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนจูงมือเด็กอยู่ใต้แสงไฟ ซึ่งพอเขาเห็นแบบนี้ก็ป่าราบเลยรปภ.เขากลัวรปภ.เขาก็เลยไปแจ้งบริษัทต้นสังกัดครับว่าเขาจะขอย้ายหน้างานเพราะว่าเขาเจอผีทีนี้พอรปภ.คนนั้นเขาไปบอกเพื่อนปากต่อปากกลายเป็นว่ารปภ.ของบริษัทรักษาความปลอดภัยแห่งนั้นก็เลยไม่มีใครกล้ามาเฝ้าอาคารใหม่ของโรงแรมเลยสักคน แล้วที่ผู้จัดการเขาถามเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการจะทำบุญให้แค่นั้นเองเขาอยากรู้ครับว่ารูปยังอยู่หรือเปล่าเผื่อจะให้พระท่านมาจำเริญไฟให้เพราะว่าตัวผู้จัดการเองก็ไม่กล้ายุ่งกับรูปหน้าศพของคนอื่นเหมือนกัน และผู้จัดการเขาก็ยังเล่าให้ฟังอีกนะครับคือเจ้าของบ้านร้างที่ขายที่ดินให้กับโรงแรมจริงๆแล้วเขาไม่ใช่เจ้าของตัวจริงหรอกนะครับเขาเป็นหลานของเจ้าของไม่ได้มีความผูกพันกับบ้านร้างหลังนั้นเลยด้วย บังเอิญครับว่าเจ้าของเขาเสียชีวิตแล้วดันมีผู้สืบมรดกเป็นหลานคนนี้เพียงคนเดียวหลานคนที่ว่านี้ก็เลยเหมือนกับเงินหล่นทับเลยได้ที่ดินกับบ้านร้างฟรีพอเขาได้มาปุ๊บเขาก็ติดต่อขอขายให้กับโรงแรมทันที ซึ่งทางเฮียเจ้าของโรงแรมเขาก็เห็นว่าที่ดินแห่งนี้เนี่ยมันแปลงสวยแถมยังติดกับโรงแรมอีกเจ้าของโรงแรมเขาก็เลยซื้อเอาไว้แล้วก็ตัดสินใจจ้างคุณชนมาสร้างอาคารอเนกประสงค์เพื่อใช้งานเนี่ยแหละ ซึ่งในตอนที่คุณชนได้ยินตัวเขาเองก็ไม่แปลกใจเลยไม่แปลกใจว่าทำไมผู้จัดการเขาถึงโทรไปถามเจ้าของคนเก่าแล้วเจ้าของเก่าเขาบอกให้เผารูปหน้าศพทิ้งได้เลยมันเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ผูกพันกับผู้ตายเลยครับเขาไม่ได้อยากเห็นรูปหน้าศพเขาไม่ได้นับญาติเลยด้วยซ้ำเขาอยากได้แค่เงิน ซึ่งอย่างนี้ครับคุณผู้ฟังผมจะลำดับความสัมพันธ์ของบ้านหลังนี้ให้ฟังเจ้าของเก่าของบ้านร้างที่ตายไปเขาเป็นสามีของผู้หญิงในรูปหน้าศพส่วนรูปหน้าศพที่เป็นเด็กผู้ชายรูปนั้นก็เป็นลูกชายของเจ้าของบ้านร้างกับผู้หญิงในรูปหน้าศพ ส่วนหลานคนที่รับมรดกของเจ้าของบ้านร้างเขาเป็นน้องชายของเจ้าของบ้านร้างที่ตายไปแล้วอีกทีหนึ่งซึ่งน้องชายเขาก็เสียไปแล้วมีหลานคนนี้นี่แหละครับที่เป็นทายาทเพียงคนเดียว พอของไม่มีเจ้าของแบบนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามีกระบวนการทางศาลยังไงเนาะแต่ท้ายที่สุดหลานคนนี้เขาก็ได้ที่ดินกับบ้านร้างไปฟรีๆ คร่าวๆน่าจะเรียงลำดับความสัมพันธ์ประมาณนี้นะครับงงไหมครับคุณผู้ฟังถ้าไม่งงเนี่ยจะงงมากเพราะว่าผมเองก็งงเหมือนกัน ท้ายที่สุดครับหลังจากที่คุณชนเก็บงานรับประกันเสร็จตัวเขาเองก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องเข้ามาที่อาคารแห่งนี้อีกเลยและถ้าให้เดานะครับทั้งสิ่งที่คุณชนเห็นกับสิ่งที่ลูกน้องคุณชนเห็นคุณชนคิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณของเจ้าของรูปหน้าศพหรือไม่ก็เป็นวิญญาณของเจ้าของที่ดินผืนนั้นอย่างแน่นอนครับ คุณชนคิดว่าพวกเขาทั้งหมดน่าจะคงวนเวียนอยู่ตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นมันเคยเป็นที่ดินของบ้านเขาถึงแม้วันเวลามันจะเปลี่ยนไปจนที่ดินถูกผลัดเปลี่ยนเจ้าของ และการผูกพันของเขาพวกนั้นนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ทำให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นจำเป็นจะต้องอยู่ตรงนั้นไปอีกนานแสนนาน การปรากฏตัวแบบนี้ครับคุณผู้ฟังจริงๆมันมองได้หลายรูปแบบเนาะอย่างแรกเลยก็คือเขาอาจจะยังไม่ชินมั้งที่บ้านของเขาหายไปหรือว่าที่อยู่ของเขาหายไปการปรากฏตัวมันอาจจะเป็นการแสดงพื้นที่เป็นการแสดงอำนาจในพื้นที่อะไรทำนองนั้นครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็น่าสงสารนะถึงจะปรากฏตัวให้เห็นยังไงบ้านของตัวเองก็ต้องจากไปโดนทุบไปอยู่ดีส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าวิญญาณเขาคงไม่ได้เฮี้ยนมากนักไม่ได้มีแรงพอที่จะสื่อสารอะไรต่างๆนานาเหมือนผีที่ดุๆทั่วไปเนาะคุณผู้ฟังตรงนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมไม่มีหลักฐานเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังซึ่งการปรากฏตัวมันมองได้หลายแง่มุมจริงๆล่ะวิญญาณเขาอาจจะปรากฏตัวเพราะว่าเขาขอส่วนบุญส่วนกุศลเขาอาจจะรู้เขาอาจจะต้องการไปเกิดเขาถึงพยายามปรากฏตัวให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ตรงนั้นได้เห็น ตรงนี้น่าสนใจนะเพราะว่าเด็กๆในแคมป์งานเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อนเขาบอกว่าหิวการที่ดวงวิญญาณบอกว่าหิวตรงนั้นมันอาจจะแสดงออกถึงการที่เขาต้องการบุญหรือไม่เขาก็ติดอุปทานเดิมๆครับจริงๆแล้วเป็นวิญญาณเขาไม่หิวข้าวหรอกแต่ครั้งยังเป็นมนุษย์เขาเคยหิวไงตรงนั้นนั่นแหละครับเขาเรียกว่าอุปทาน และคุณผู้ฟังแหละครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณชนตัวคุณเองคิดว่าการปรากฏตัวของดวงวิญญาณเหล่านั้นเขาต้องการอะไรกันแน่คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้ครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วยแถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้ เป็นคืนที่ดีนะครับ